อ่านี่ก็เป็นตัว Genrui นะครับ ตัวที่ขายอยู่เป็นตัว SARS-CoV Antigen Test Kit นะครับ เป็น Saliva Swab ก็คือมาจากน้ำลายนะครับ ตัวนี้ได้อย.ตามมาตรฐานเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มี คิว อาร์ code วิธีการใช้งาน แล้วก็ตัวนี้มีรูนะครับ สามารถกดได้นี่กดปุ๊บ หนึ่งรูนะครับสำหรับวาง tube นะ โอเคแล้วมันจะ reuse มามาลองใช้กันดูนะครับ อันนี้เป็นพอดีกล่องที่เสียหายนิดหน่อยนะครับ อ่าก็มาใช้ดูตัวนี้สติกเกอร์ คิว ซี นะครับ มาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างนี่มี test card นี่ test card นะครับ มีสารดูดความชื้นอยู่ข้างในนี้นะครับ กันของมีปัญหาเนาะแล้วก็มีตัว tube นะครับ tube นะครับ พร้อม dilute diluent อยู่ข้างใน มีเจนเนาะแล้วก็มีถุงสำหรับแยกกำจัดเนาะจะได้ ป้องกันคนอื่นด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวก้านตัวใหม่นะครับ ก็ก้านตัวใหม่ก็จะเป็นใช้กระดาษน้อยลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นก้านเหมือน cotton bud นิดนึง นะครับ โอเค ในนี้จะมีคู่มืออยู่สองชุดนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว บอกดูผลนะครับ ผลก็คือขีดขึ้นยังไงนะครับ เป็นตัว T กับตัว C นะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว ใบ เอกสารบ่งใช้นะครับผม โอเค วิธีการนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ test card แกะออกมานะครับ แกะออกมาปุ๊บนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว การ์ดอยู่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อือฮึเสร็จปุ๊บขั้นตอนนะครับ เราก็จะอมก้านนี้แหละครับ อือฮึ นะครับ <coughs> แนะนำให้กระแอมนิดนึงนะครับผม ฮะ อมเลยนะครับ สี่สิบ วินาทีนะครับ ก็แนะนำให้กวาดลิ้นด้วยนะครับ เอาบริเวณที่มีสารคัดหลั่งเยอะหรือว่าถ้าคุณมีเสมหะนะครับ ก็ป้ายตรงเสมหะได้ครับ <coughs> วันนี้ผมเอาเสมหะมา อาจจะดูสกปรกนิดนึงนะ แต่เพื่อความได้ sample ที่ ดีที่สุดเพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้คือ ตัวอย่างตัวนี้ก็ค่อนข้างแน่นละ จะสัมผัสได้ ตัวสำลีจะรู้สึกฟูๆนิดๆนะครับ อืม อืมอืม อืมอืม นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างของเรานะครับใส่เข้าไป แนะนำนะครับต้องหมุนหมุนสักประมาณ สี่ห้ารอบนะครับบางคนใช้วิธีบีบตัวนี้ก็ได้บีบแล้วหมุนนะครับเพื่อให้มีการเค้นหน่อยนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บอ่า แช่ไว้อีกหนึ่งนาทีนะครับอ่านับเวลาจับเวลากันนะครับ เนื่องจากตัวนี้ดีไซน์ให้สามารถวางตรงนี้ได้นะครับสำหรับคนที่จะต้องไปออก field นะครับสามารถทำอย่างนี้ได้ นะครับวางตัวอย่างอย่างนี้กันหกนะครับ อืมผมพยายามบีบหมุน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 เพื่อให้น้ำหยดออกไปเยอะที่สุดนะครับ อ่าฮะหลังจากนั้นผมก็เสียบเข้าซองเดิมฝาโชว์ ปึ๊บอืม ปิด ส่วนนี้แยกทิ้งนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่มีสารคัดหลั่งนะครับพลาสติกกระดาษเอยอะไรเอยพวกนี้ทิ้งวัสดุปกติได้เลยเพราะว่าถือว่าไม่ติดเชื้อนะครับผม อ่า หลังจากนั้นปุ๊บอันนี้นะครับก็จะเป็นสารคัดหลั่งที่ผสมกับตัว หลอดทดลองเมื่อกี้แล้วนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะหยดตัวนี้นะครับเข้าไปบนตัวสต็อปตรงนี้นะครับหยดประมาณสี่หยดนะครับนะฮะแล้วดูกัน ผมขอห้าหยดนิดนึงนะเพราะว่าหยดแรกมีฟองนะครับ ลองจับเวลาดูครับว่าเร็วขนาดไหนนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขยับมานะครับ เนื่องจากว่าผล พี ซี อาร์ ผมอะมันเป็นบวกเนอะแล้วก็วันแรกจริงๆแล้วผมเช็คด้วยตัวเนี้ยก็ขึ้นทีละ อ่ะฮะ วันนี้ดูซิว่าจะขึ้นไหมนะครับจริงๆถ้ามองเนี่ย เห็นเงาแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย เห็นเงาไหมครับนี่เงาโผล่มาแล้ว นะครับอันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีกับห้าวินาทีนะครับ อ่าจริงๆตัวนี้บอกไม่ต้องลุ้นเลยนะครับเพราะว่า เข้มมาก นะฮะดูจากตัวนี้อาจจะยังไม่เข้มนะครับ ตัว C นะครับตัวนี้เป็นล็อตใหม่นะครับตัว C ก็จะปรับปรุงพัฒนาดีขึ้นนะครับมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับแต่จากที่ดูนะครับคือถ้าสมมติตัว T เข้มเนี่ย C จะอ่อนลงนิดนึงนะครับ จริงๆตัวนี้เราก็สามารถ confirm แล้วว่า <laughs> ข้าพเจ้าติดโควิดนะครับ อันนี้ผ่านไป หนึ่งจุดห้าสิบ วินาทีนะครับหนึ่งนาทีห้าสิบวินะครับ จริงๆจะบอกว่าถ้าสมมติทิ้งรอให้ครบสิบห้านาทีเนี่ย สีจะเข้มมากเดี๋ยวเรารอดูกันว่า จะเข้มสุดๆเนี่ยให้แบบชัดเจนขึ้นแบบนี้เนี่ยใช้เวลากี่วินาทีนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองนาทีละจริงๆแค่สองนาทีเนี่ยผมว่าจากตรงนี้คนทั่วไปก็ยืนยันได้แล้วว่าคุณติดโควิดนะครับ เอาเป็นว่าผมจะไม่รอสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยที่มีเชื้อน้อยนะครับ ควรจะรอให้ครบสิบห้านาทีเพราะว่าแถบมันจะไม่ได้ขึ้นชัดอย่างนี้มันจะค่อยๆขึ้นเป็นเหมือนมีเงาลักษณะนั้นนะครับ